สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีลุงป้านะอาทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาแล้วก็ขอท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพากันมากันที่โอ้โห ดูหลอนมากเลย ฝนเพิ่งจะหยุดตกไปตะกี้นะแมงเม่าออกมากันเต็มเลยนะครับทุกท่าน บรรยากาศน่ากลัวมากเลยครับ เข้ามาแล้วขอท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ที่นี่ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายเลยเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ทุกท่านได้ฟังนะครับแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ลุยกันนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกเข้าทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วขอท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ วันนี้เรามาลุยกันต่างจังหวัดอีกแล้ว สถานที่หลอนๆนะครับรอเราเยอะแยะมากมายนะครับ ไปเดี๋ยวเราออกไปพูดคุยด้านหน้ากันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับทุกๆท่านนะครับโอ้ย เป็นไง ขนลุกมากอ่ะอือหืออุ้ยแม่ ลำบากนิดนึงนะครับทุกคน ก็นะครับกราบสวัสดีนะครับขออนุญาตนั่งยองยองนะครับเพราะว่าถ้านั่งลงไปก็มันเดี๋ยวมันเลอะนะครับก็กราบสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านมาลุยเดี่ยวกันที่ป่าช้านะครับซึ่ง อ้าว ซึ่งป่าช้าที่นี่ก็เป็นอยู่ในเขตวัดนั่นแหละแต่ว่าทางเข้าจะเป็นคนละทางกับวัดเลยนะครับ ทางเข้าวัดก็ทางเข้าวัดต่างหากทางเข้าป่าช้าก็ทางเข้าป่าช้าต่างหากนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะเดินลุยกันเข้าไปนู่นเลยนะทุกคนนะ นู่นนะเห็นปลายไฟฉายผมอ่ะเป็นเมรุเผาศพนะครับนะซึ่งเมรุที่นี่บอกเลยประวัติ ค่อนข้างโหดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยป่าช้าที่เนี่ยเคยเป็นป่าช้าแบบฝังมาก่อนนะครับแล้วก็วิวัฒนาการมาจากการฝังกลายเป็นการเผานะครับเผารอบแรกก็จะเป็นเหมือนกับ กองฟอนเชิงตะกอนนะครับแต่ทีเนี้ยหลังจากที่ยุคยุคมันสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับนะก็จะ กลายเป็นเมรุเผาศพแต่เพิ่งสร้างนะทุกคนเมรุเผาศพเพิ่งสร้างนะครับหลังจากที่เมรุเผาศพสร้างเสร็จเนี่ยปรากฏว่ามีศพแรกที่มาประเดิมเลยเป็นศพดวงวิญญาณโดนอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแต่คือเสียชีวิตไม่ปกตินะครับหลังจากนั้นนะครับ ดวงวิญญาณเหมือนกับตอนที่เขาเอามาเผาเนี่ย ปรากฏว่าเมรุร้าวเลยนะเผาเสร็จปุ๊บเหมือนความเฮี้ยนน่ะคือทำให้เมรุร้าวเลยนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยคนที่เขามา ผ่านมาแถวนี้พระในวัดเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็มักจะเห็นดวงวิญญาณดวงเนี้ยวนๆเวียนๆนะครับทุกคนดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปสำรวจนะครับเห็นคือเห็นเจอคือเจอวันนี้ลุยเดี่ยวนะครับนะก็ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปลุยกันตอนนี้แมงเม่าเยอะมากๆนะครับ นะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับฝากบอกบุญประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับก็คือตอนนี้ผมนะครับจะรวบรวมปัจจัยนะครับรวบรวมปัจจัยรวบรวมสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งอาหารสุนัขนะครับไปมอบให้กับวัดถ้ำเหล็กไหลที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับนะ พี่ๆเพื่อนท่านไหนอยากร่วมบุญกับผมนะครับอยากร่วมบุญกับทางวัดนะครับก็สามารถร่วมบุญเข้ามาได้เลยโดเนทเข้ามาได้เลยโอนเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้หรืออยากจะบริจาคเป็นสิ่งของก็ได้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมอบให้กับวัดทั้งหมดเลยนะครับนะในวันอาทิตย์ที่หนึ่งเดือนมิถุนายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับนะโอเคครับทุกคนอยากร่วมบุญสามารถโอนเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับนะถ้าอยากจะ รวบรวมเป็นสิ่งของนะครับก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับนะ โอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาลุย โอ้ยขนลุกมากทุกคน นะครับ เป็นอะไรที่ อะไรกับเมนกับป่าช้าเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่ากลัวนะครับ นะครับนะถ้าใครอยากร่วมบุญนะครับอยาก ร่วมบุญกับทางเพจทาง ช่องนะครับร่วมบุญวัดถ้ำเหล็กไหลนะครับก็ โดเนทกันเข้ามาได้เลยนะครับโอนกันเข้ามาสมทบได้เลยนะครับนะ อ่า แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าไฟ เอ้ยเดี๋ยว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 ดูไฟดับไฟดับ แป๊บนึงนะ อันนี้เป็นวิดีโอ live stream premiere นะครับ เป็นวิดีโอ premiere ที่ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับไม่ใช่การไลฟ์สดนะทุกคนนะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหขนลุก ขนลุกมากทุกคนอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเห็นปลายไฟฉายผมไหม นั่นนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยบริเวณรอบๆแถวนี้นะทุกคน เฮ้ย บริเวณรอบแถวนี้เมื่อก่อนนะครับ เคยเป็นที่ฝังศพนะเขาได้ล้างป่าช้าไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทำเป็นกองฟอนนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนจากกองฟอนนะครับก็ กลายมาเป็นเมรุเผาศพอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับศพแรกที่ประเดิม ก็คือ เป็นศพ ตายโหง นะครับ เมรุร้าวเลยนะครับ เฮ้ยดิดิโทษโทษ โทษโทษโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนมีเงาใครวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงาอะไรอะ เมื่อกี้มีเงาอยู่บนเมรุเผาศพทุกคน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไป ลุยกันนะครับทุกคนนะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องสนับสนุนรายการนะครับ ก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้เลยนะ ที่เลขบัญชีที่ผมปักหมุดไว้บนหน้าจอนะครับนะ อันนี้จะเป็นการสนับสนุนผมโดยตรงนะครับไม่เกี่ยวกับการทำบุญนะครับทำบุญจะเป็นอีกบัญชีหนึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยว สุปินานัง สุปินานัง ข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ นายป่าช้ายายกาลาตากาลีเมื่อกี้ทุกคน ตอนต้นคลิปเอ้ยตอนต้นต้นไลฟ์ มีใครก็ไม่รู้นั่งเป็นเงาดำๆเมื่อกี้ผมโซไม่เห็นเลยนะ เฮ้ย ขนลุกมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันอย่างเงียบๆนะครับ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าภาพมัน เหมือนเหมือนกล้องมันโฟกัสอะทุกคน โอ้ยบรรยากาศสุดหลอนมากเลยครับทุกท่าน อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ สุปินานัง สาธุสาธุ ขอ อนุญาต เอ่อนายป่าช้ายายกะลาตากะลีลูกไม่ได้มีเจตนามา ลบหลู่ ใดๆทั้งสิ้น เพียงเพื่อมาถ่ายทำ รายการให้คนดูได้เห็น โลก หลังความตาย หาก เดี๋ยวถ้าไม่ใช้ไฟฉายก็จะประมาณนี้ใช้ไฟฉายดีกว่า หากลูกลบหลู่ ประการใดก็ต้องกราบขอขมาลาโทษ ไม่ได้มาลบหลู่ รบกวนใดๆทั้งสิ้น โอ้ยทุกคนขนลุกมาก โอ้ยดูดิ ดูทางเดินเข้ามาดิทุกคนมันตื้อแต่แต่บริเวณทางทางเข้ามันจะมีเป็นถนนนะทุกคนนะอาจจะมีเสียงรถเข้ามาบ้างนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อุ้ย เสียงอะไรวะ แป๊บนึง ขออนุญาตใช้ไฟอ่อนๆ สุปินานัง เฮ้ย นี่มันเคยเดินตาม เฮ้ยทุกคนครับ ผมรู้สึกเหมือนเหมือนมีคนเดินตามเลยอะ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราเข้ามา รอบแรกนะครับเอ้ยตอนที่เราส่องส่องกล้องเข้ามาเออแป๊บนึงนะไฟฉายเหมือนจะหลุดเลย แป๊บนึงนะขออนุญาตเร่งไฟ เมื่อสักครู่ มีเงาดำนั่งอยู่ตรงบริเวณนี้ เป็นเงาเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ทุกคนร่องรอยของเมรุร้าวนะที่เผาศพรอบแรกนะ ร้าวจากด้านในนะครับเตาเนี่ยคือใช้ความร้อนและร้าวเลยเพิ่งจะบูรณะไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เพิ่งจะเผาศพได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะเมรุเพิ่งจะสร้างนั้นเมื่อก่อนเป็น กองฟอนนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ย ขนาด ยังไม่ทันเริ่มเลยนะทุกคนเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาเองอะ ยังขนาดนี้เลย เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็น ศาลาสวดหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะ ศาลาสวดน่าจะใช่แหละนะครับแต่อาจจะไม่เหมือนทางภาคกลางเรานะครับอันนี้จะเป็นโซน ทางอีสานนะครับ ทางต่างจังหวัด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่เป็นเทียนทุกคน เป็นเทียน เช เฮ้ยขนลุกทุกคน ขนลุกมากๆ เฮ้ย เดี๋ยว สุปินานัง สุปินานัง ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ หากท่าน สิงสถิตเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทุกคน มีหมวกด้วย หมวกใครวะ ดูดิ เดี๋ยว เฮ้ย ขนลุกมาก ขนลุกมากเลยทุกคน โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว ใครเดินอ่ะ เสียงใครเดิน เฮ้ย โอ้ยหลอนมาก น่ากลัวมากเลยทุกคน โอ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครวะ ทุกคนทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคน ทุกคนครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หายไปไหนอะอุ้ยต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้ มันมีคนยืนอยู่ตรงบริเวณเนี้ย มีใครเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย สุปินานัง เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหมทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว สุปินานัง ดวงจิตดวงวิญญาณใช่ไหมอุ้ยทุกคนผมไม่กล้าไม่กล้าห้าวเลยนะ ผมไม่กล้าห้าวเลยทุกคน เฮ้ย มันเป็นอะไรที่โคตรหลอนเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครอะเมื่อกี้ เฮ้ยตุ๊กแกเย้ยกูตกใจ อีห่าตกใจตุ๊กแกมึง ไป ไปดิ โอ้ย เล่นซะกูขวัญอ่อนเลย มันมากินน่าจะกินมากินแมงที่ที่มันมาตามไฟนี่แหละทุกคน อือมีครบเลย แมงมุม เฮ้ยทุกคนครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงไปไป ไปตุ๊กแก ไป เลี้ยงตุ๊กแกนะวันนี้กู เลี้ยงแมลงหุ้ยนี่มีถังน้ำมันด้วยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวก่อนนะผมยัง คาใจไม่หายนะ ผมยังคาใจไม่หาย เมื่อกี้ เมื่อกี้ ตรงบริเวณนี้ เหมือนมีใครยืนอยู่ก็ไม่รู้อะทุกคน เห็นชัดๆเลยเนี่ยตรงนี้แล้วหายวับไปกับตรงเมนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยขนลุกว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ สุปินานัง สุปินานัง ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ หากท่าน สิงสถิตอยู่ณที่นี้ ดวงวิญญาณตายโหง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยทุกคน เฮ้ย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 เดี๋ยวทุกคนครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  หายไปไหนวะทุกคน เฮ้ยใครอะ เฮ้ย เมื่อกี้ใครนั่ง เห็นเหมือนมีคนนั่งใช่ไหมทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมันขนลุกจังวะ เฮ้ย อุ้ย สายสิญจน์ขยับ ไม่รู้ว่าแมงเม่ามันบินชนสายสิญจน์หรือเปล่านะ ทักทายทักทายอุ้ย โอ้โห อุ้ย น่ากลัวมากทุกคน โอ้ยทุกคนครับ คือมันมันรู้สึกมันหลอนมันวังเวงมากเลยทุกคนนะ คือถ้าใครไม่ได้อยู่ตรงจุดเนี้ยจะไม่รู้เลยนะทุกคนว่ามัน มันน่ากลัวมากอะ อุ้ย โคตรหลอนเลยเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะกลับมากันใหม่นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเอาของมาเซ่นมาไหว้ เอาของมาตั้งกล้องดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะมากับน้องนนท์น้องนกนะ ซึ่งวันนี้น้องทั้งสองไม่สะดวกนะครับเพราะว่าฝนมันตกมันลำบากนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะทุกคนนะครับไป เดี๋ยวออกก่อนดีกว่าทุกคนไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันหลอนจังวะ น่ากลัวจริงๆทุกคนดูดิดูทางออกไปดิ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามีใครมาดักหน้านะเว้ยไม่เล่นนะเว้ยไม่เอานะเว้ย เฮ้ยหลอน นู่นน่ะตรงที่เห็นมีไฟแดงๆเมื่อกี้คือเป็นรถวิ่งนะทุกคนนะไหนไหม เป็นรถวิ่งเป็นถนนนะครับ เราต้องเดินเข้ามาน่าจะไกลมากอ่ะ ห้าร้อยเมตรได้นะทุกคน เฮ้ย โอเค เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า มา ขออนุญาตปิดกล้องที่นี่นะครับ โอเคครับทุกท่านก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอยากสนับสนุนช่องสนับสนุนรายการนะครับสามารถโดเนทกันเข้ามาได้ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับหรืออยากจะทำบุญนะครับก็สามารถทำบุญร่วมกันได้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสิ่งไหนดีเก็บไว้นะครับสิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องไปจดไปจำมันนะครับปล่อยให้มันผ่านไปนะครับทุกอย่างนะครับผมเรามาเพื่อพิสูจน์โลกหลังความตายเห็นด้วยกันเจอด้วยกันนะครับนะ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับนะโอเคครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับทุกท่าน ขอบคุณครับสวัสดีครับ ร้อน เดี๋ยว ดูดูทุกคน เหมือนมีศาลพระภูมิ ตรงเนี้ย เนี่ย ศาลผีปู่ผีย่า ในกาลาตากาลีหรือเปล่าผมไม่รู้นะโอเคครับบ๊ายบายนะครับทุกคน ไปละ